คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
การป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรง
วิธีการป้องกันก็ล้อไปกับปัจจัยเสี่ยง หมายความว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงได้ก็สามารถช่วยช่วยลดโอกาสที่จะเป็นได้ ปัจจัยปัจจัยเสี่ยงที่หมอบอกก็คือเราไม่สูบบุหรี่ เราไม่ดื่มสุรา ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ เอ่อปริมาณเนื้อแดงหรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยก็ขอให้ลดปริมาณหน่อย ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าต้องห้ามไปเลยนะครับ หรือคนที่ทราบว่ามีติ่งเนื้อ ในลำไส้แล้วมาทำการตัดไปแล้ว ก็ควรมาติดตามการรักษาต่อเนื่อง ไม่ไม่ควรจะทิ้งทิ้งการติดตามการรักษาไป ผู้ป่วยที่มีประวัติว่ามีคนในครอบครัว เป็น ก็ควรมารับการตรวจ รับการส่องกล้องตรวจ ตั้งแต่เอ่อเอ่อทราบเลย หรือถ้าเกิดเป็นคำแนะนำก็คือตรวจตอนอายุห้าสิบหรือ สักสิบปีก่อนที่ที่คนในครอบครัวเป็น สมมุติว่าเรามีคนในครอบครัวเป็นเร็วสักอายุ สามสิบ สี่สิบ เราควรจะมาตรวจตั้งแต่ยี่สิบอะไรอย่างนั้นไป แต่ถ้าเกิดคนในครอบครัวเราทราบว่าเป็นตอนอายุมาก เจ็ดสิบ แปดสิบเงี้ยเราก็ควรจะมาตรวจตั้งแต่ห้าสิบ ครับ